เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของพรานคนหนึ่งที่ชื่อว่าสม แกเป็นพรานดังในหมู่บ้าน แถบชายป่าดงพญาไฟ เมื่อราวๆห้าสิบปีที่แล้ว ไอ้สมเป็นคนยิงปืนแม่น เดินป่าจัดจ้าน ใครๆก็ยกย่องว่ามันคือมือฉกาจเลยทีเดียว แต่นิสัยมันน่ะโอหัง พูดง่ายๆก็คือไม่กลัวฟ้าไม่เกรงกลัวผี ไม่ยำเกรงอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้น มันชอบลบหลู่ ชอบพูดจาท้าทายป่า ท้าทายสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรลบหลู่ ครั้งหนึ่งไอ้สมมันเดินเข้าป่าไปกับพรานที่ชื่อเผือก ตั้งใจว่าจะพากันไปยิงกระทิง แต่เส้นทางที่มันเลือกเดินน่ะ คนเฒ่าคนแก่เคยเตือนแล้วว่า อย่าเดินผ่านโพรงผีเหือกเชียวนะ ที่นั่นมันไม่ใช่ที่ของคน แต่ไอ้สมมันกลับหัวเราะเสียงดังลั่น ผีเผลออะไรวะ ป่ามันมีแต่สัตว์ทั้งนั้นแหละ ใครเจอผีก็โง่แล้ว เย็นวันนั้นมันเดินตัดเข้าไปในโพรงผีเหือกจริงๆ ฟ้ามืดลงเร็วผิดปกติ ลมก็แรง ใบไม้พัดหวีดหวิว เหมือนมีใครเดินตามหลังมา ไอ้เผือกเริ่มขนลุก น้ำเสียงสั่น บอกกับเพื่อนว่า สม กูว่าเรากลับกันเถอะว่ามันแปลกๆยังไงชอบกลอยู่ ไอ้สมก็ยังหัวเราะ กลัวผีหรือว่าไอ้เผือก ฮ่าฮ่าเดี๋ยวกูจะยิงให้ดู ว่าผีมีจริงไหม แล้วมันก็เงื้อปืนขึ้นแล้วก็เล็งเป้าไปที่ต้นไม้ใหญ่ตรงโป่ง นิ้วลั่นไกทันทีเสียงดังเปรี้ยง เสียงปืนดังสนั่น แต่ว่าเงียบ เงียบอย่างน่ากลัว ต้นไม้ต้นนั้นไม่มีรอยกระสุน ไม่มีแม้แต่ใบไม้ไหว คืนวันนั้นไอ้สมกับเผือกก็นั่งก่อไฟกันเงียบๆ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแห่แห่แห่ เสียงเหมือนคนหายใจอยู่ข้างๆหู ทั้งคู่หันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร ส่วนเผือกนั้นกลัวจนเหงื่อแตกพลั่ก ตัวสั่น ไอ้สมเองก็เริ่มหน้าซีดเหมือนกัน แล้วไม่นานเสียงนั้นก็เอ่ยขึ้นช้าๆ เสียงเย็นเยียบ เหมือนลอยมาตามสายลมว่า อย่าลบหลู่ป่า ไอ้สมชะงัก ปืนหล่นจากมือเลย ร่างของมันแข็งทื่อ เหงื่อไหลท่วมตัว นั่นแหละคือคืนแรกของมัน ในโป่งผีเหือก หลังจากคืนนั้นที่ไอ้สมได้ยินเสียงลึกลับกระซิบที่ข้างหูว่าอย่าลบหลู่ป่า มันกับไอ้เผือกก็นั่งตัวแข็งกันจนถึงเช้า ไม่กล้าขยับไปไหน พอแดดเริ่มส่องผ่านยอดไม้ ไอ้สมก็ทำทีหัวเราะกลบเกลื่อน เมื่อคืนคงเสียงลมเสียงสัตว์ เอ็งมันคลี่กลัวไปเองไอ้เผือก มันก็พูดไปอย่างนั้นแต่ในใจมันไม่ขำเลย เหงื่อที่ไหลจนเสื้อเปียกจุ่มเมื่อคืน ยังทำให้ตัวมันเย็นวาบอยู่เลย ตกบ่ายมันสองคนเดินลึกเข้าไปในโพรงอีก หวังจะยิงกระทิงให้ได้แก้เคล็ด แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น อยู่ดีๆก็มีเงาดำตัวสูงใหญ่พอๆกับคน แต่ไม่มีใบหน้าไม่มีแขนไม่มีขา ปรากฏให้เห็นอยู่ข้างกอไผ่ ไอ้สมเล็งปืนอย่างเร็ว เป้าแม่นระดับมันไม่มีพลาดแน่ๆ เสียงดังเปรี้ยง เสียงปืนดังสนั่นแต่เงาดำนั้นไม่สะดุ้ง ไม่ขยับ ไม่แม้แต่จะล้มลง ไอ้เผือกตาเหลือกรีบลากแขนเพื่อนวิ่งหนีออกจากโพรงแทบไม่ทันใจเต้นแรงเหมือนกลองเพล พอกลับมาถึงแคมป์ริมลำธารใต้กับต้นหว้าใหญ่ เผือกพูดเสียงสั่นว่า สม กูว่ากูเจอผีว่ะ ไอ้สมครั้งนี้มันไม่หัวเราะ มันนั่งก้มหน้าเงียบๆคิดวนไปวนมากับคำที่เคยลบหลู่ไว้เมื่อคืนก่อน ตกค่ำคืนนั้นขณะที่ทั้งสองนั่งเฝ้ากองไฟอยู่ เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังวนขึ้นรอบแคมป์เสียงมันดังตุบๆตุบๆเสียงเหยียบใบไม้ชัดเจน แล้วก็เสียงเหมือนกับกระทืบเท้า เหมือนคนเดินวนรอบตัวพวกมันทั้งคืนแต่ไม่มีเงาไม่มีคน ไม่มีอะไรเลย พอรุ่งเช้าไอ้สมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่มันเจอเป็นสัตว์ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วคืนต่อมาเหตุการณ์ที่หนักกว่านี้กำลังรอพวกมันอยู่ หลังจากสองคืนที่เจอทั้งเสียงกระซิบทั้งเงาดำ ไอ้สมเริ่มทำใจยอมรับไม่ได้ว่า ตัวเองกำลังแพ้อะไร บางอย่างในป่าแห่งนั้น มันเริ่มท้าทายหนักขึ้นกว่าเดิม เย็นวันนั้นก่อนพระอาทิตย์ตกมันตะโกนลั่นโป่ง เฮ้ยถ้าแน่จริง คืนนี้มาเจอกับกูกูจะรอดู ว่ามีจริงหรือเปล่า ไอ้เผือกได้ยินอย่างนั้นก็สะอึกทันทีรีบเตือนมันว่าสม มึงอย่าพูดแบบนั้นเลย กูว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ แต่ไอ้สมก็หัวเราะ ยังคงเชื่อมั่นในปืนกับฝีมือของมันเอง คืนนั้นลมเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว ไฟที่ก่อไว้ค่อยๆมอดลงเองโดยไม่มีลมพัด ไฟดับอย่างกับมีใครมาเหยียบมัน แล้วเสียงมันก็ดังขึ้นจากความมืด แน่จริง มึงก็เดินออกมาสิ เสียงนั้นดังก้องอยู่รอบแคมป์ แต่ไม่มีต้นเสียง ไอ้สมหยิบปืนขึ้นลุกพรวดขึ้น แล้วเดินออกจากวงกองไฟไปช้าๆ ทั้งที่ขาของมันเริ่มสั่น ตัวเริ่มเย็นเฉียบ ราวกับกำลังถูกมองจากสายตานับสิบโขก มันเดินไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เมื่อวานยิง เงาดำใส่ มันยกปืนขึ้นเล็งอีกครั้งพร้อมกับตะโกนว่า ออกมาเลย กูไม่กลัวมึงหรอก ทันใดนั้นก็มีเสียงดังข้างหูมัน แน่ใจเหรอ ว่ามึงไม่กลัว ไอ้สมตกใจสุดขีด มือสั่นจนปืนหลุดจากมือ ร่างมันเหมือนถูกอะไรบางอย่างมองทะลุข้างใน จนหมดสิ้น ความกล้าทั้งชีวิตของมันหายไปหมดสิ้น คืนนั้นไอ้สมไม่ได้นอน นั่งกอดเข่าตัวงอใบหน้าซีดเผือด ปากสั่นพึมพำไม่หยุด กูผิดเอง กูไม่น่าไปลบหลู่มันเลย แต่ว่ามันสายไปแล้ว เพราะสิ่งนั้นยังตามมันอยู่ และจะไม่ยอมปล่อยมันไปง่ายๆ หลังจากคืนวันนั้นที่ไอ้สมกับเสียงลึกลับกระซิบที่ข้างหูว่า แน่ใจหรือว่ามึงไม่กลัว มันก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย พอเช้าขึ้น เผือกสังเกตเห็นเพื่อนตัวเองหน้าตาซีดเซียว ปากสั่นมือเย็นเฉียบ ทั้งที่แดดเช้าในป่ามันแรงจะแย่ พอลากกันกลับถึงบ้านได้ ไอ้สมก็ไม่พูดไม่จากับใครอีกเลย นั่งเงียบๆอยู่ใต้ถุนบ้าน กอดเข่ามองพื้น นานๆทีจะเงยหน้ามา เหมือนกับคนเหม่อลอย ผ่านไปแค่คืนเดียว ชาวบ้านก็รู้กันทั่วว่า ไอ้พรานสมมันถูกของ คนเฒ่าคนแก่ที่รู้เรื่องโป่งผีเฮือกก็ต่างพากันมาดู แล้วก็มีปู่โง่น พ่อหมอแก่ของหมู่บ้านบอกว่า ไอ้สมมันไปท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขาเข้าแล้ว มันไม่ใช่แค่ผี แต่ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ปกปักรักษาป่า ปู่โง่นทำพิธีแก้ของ ให้กับไอ้สม แต่ระหว่างสวด ไอ้สมก็หัวเราะเสียงดังออกมา น้ำเสียงของมันเหมือนไม่ใช่ตัวมันเอง เสียงมันพูดว่า ของมันของใครกันแน่ ข้าอยู่กับมันแล้ว ชาวบ้านขนลุกซู่ทั้งหลัง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของไอ้สม มันเป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง พูดเนิบๆช้าๆเย็นเยียบ ปู่โง่นรีบหยิบด้ายสายสิญจน์มาผูกข้อมือไอ้สม แต่ว่าเชือกขาดเองต่อหน้าต่อตา เหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นกระชากมันขาด คืนนั้นไอ้สมไม่ได้นอน มันนั่งบ่นพึมพำทั้งคืน มึงสั่งให้กูอยู่ กูจะอยู่ ไอ้เผือกมานั่งเฝ้าเพื่อน พอได้ยินแบบนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาทันที มันรู้ทันทีว่า ไอ้สมไม่ใช่สมคนเดิมอีกต่อไปแล้ว คำสาปโป่งผีเหือก มันไม่ปล่อยคนที่ลบหลู่ง่ายๆ และวันที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง หลังจากคืนนั้นไอ้สมก็ไม่เหมือนคนเดิมอีกเลย มันไม่กินข้าวไม่ดื่มน้ำ นั่งมือมองป่าทางทิศโป่งผีเหือกอยู่ทุกวัน พูดแต่ว่าพวกมันเรียกกูอยู่ พวกมันเรียกกูอยู่ ไอ้เผือกพยายามลากมันไปหาพระหาหมอหาหลวงตา แต่สมก็ยืนยันคำเดียวว่า ไม่ต้อง กูต้องไปหาเขาเอง จนกระทั่งคืนสุดท้าย คืนนั้นเผือกนั่งเฝ้าเพื่อนอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน มันเผลอหลับไปแค่ชั่วแป๊บเดียว พอตื่นขึ้นมาไอ้สมหายตัวไปแล้ว ชาวบ้านช่วยกันจุดไฟฉาย ลากเทียนไล่ตามหาในป่า รอยเท้าของไอ้สมชัดเจน มุ่งหน้าเข้าไปในโป่งผีเหือก พอถึงช่วงเช้าชาวบ้านก็พบแต่ปืนแก๊ปของไอ้สม วางพาดอยู่กับโคนต้นไทรใหญ่ ใต้ต้นไม้นั้นมีแต่รอยเท้าที่เดินวนไปมารอบๆต้น อยู่เป็นวงๆ แต่ตัวไอ้สมไม่อยู่ตรงนั้น แล้วใครๆก็รู้ ในโป่งผีเหือก ไม่มีใครกลับออกมาได้ ถ้าถูกเรียกชื่อในตอนกลางคืน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เวลาใครที่เดินผ่านโป่งผีเหือกในตอนกลางคืน ก็จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอยู่เสมอว่า มึงแน่ใจเหรอ ว่ามึงไม่กลัว เสียงนั้น น้ำเสียงเดียวกับที่ไอ้สมได้ยินคืนนั้น ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณของไอ้สม ยังคงติดอยู่ในป่า มันโดนคำสาปของเจ้าป่าขังเอาไว้ เป็นตัวอย่างให้กับพรานรุ่นใหม่ ที่คิดจะโอหังกับสิ่งที่มองไม่เห็น และก็เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า ป่าไม่ใช่ของเรา อย่าท้าทาย อย่าลบหลู่ป่าเป็นเด็ดขาด จบเรื่องราวพรานสมผู้โอหัง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ